3 กองทัพภาคผนึกกำลังรุมตีเขมรยึดคืนพื้นที่ขณะนาวิกตราดลุยซันโวปืนใหญ่รัวปืนเรือรบหลวงสนั่นค่ะ ชายแดนเดือดถึงขั้นสุดค่ะ3กองทัพภาคผนึกกำลังรุมตีเขมรยึดคืนพื้นที่ทั้งหมดขณะนาวิกโยธินตราดลุยซันโวปืนใหญ่รัวปืนเรือรบหลวงดังสนั่นค่ะ จากกรณีที่พลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์โฆษกกองทัพเรือค่ะได้เปิดเผยว่ากองทัพเรือโดยกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดและหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดได้เปิดปฏิบัติการร่วมทางทหารกับกองทัพอากาศเพื่อยึดคืนพื้นที่อธิปไตยของไทยบริเวณบ้านสามหลังบ้านหนองรีตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดซึ่งเป็นพื้นที่ที่ฝ่ายตรงข้ามลุกล้ำเข้ามาอยู่ในเขตดินแดนของประเทศไทยการปฏิบัติการดังกล่าวเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้ามืดโดยมีการปะทะกันอย่างหนักในพื้นที่ภายใต้หลักการใช้สิทธิป้องกันตนเองตามกฎหมายสากลและการรักษาอธิปไตยของชาติเป็นสำคัญค่ะโดยช่วงเวลา 7:20 น.ค่ะกองทัพเรือสามารถควบคุมและยึดพื้นที่ดังกล่าวได้แล้วและขับไล่กองกำลังฝ่ายตรงข้ามออกจากพื้นที่ได้ทั้งหมดพร้อมทั้งได้ดำเนินการปักธงชาติไทยในพื้นที่เพื่อแสดงถึงการยืนยันอธิปไตยของประเทศไทยเรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งความสำคัญของการปฏิบัติการทางทหารที่บ้านสามหลังเป็นชื่อที่ใช้เรียกพื้นที่บริเวณบ้านหนองรีตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดซึ่งเป็นจุดสำคัญและก็เป็นชนวนความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชามาอย่างยาวนานหลายทศวรรษค่ะซึ่งพื้นที่นี้มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์และเป็นประเด็นอ่อนไหวเกี่ยวกับอธิปไตยเหนือดินแดนของประเทศไทยอย่างยิ่งค่ะซึ่งพื้นที่บ้านสามหลังเป็นพื้นที่ที่ฝ่ายกัมพูชาได้ลุกล้ำเข้ามาอยู่ในเขตแดนของประเทศไทยมาอย่างยาวนานมีรายงานว่ายาวนานกว่า 40 ปีและการยึดคืนพื้นที่นี้จึงเป็นการยืนยันและรักษาอธิปไตยเหนือดินแดนของชาติตามหลักการกฎหมายระหว่างประเทศและการป้องกันตนเองค่ะขณะที่เมื่อวานนี้ค่ะกองทัพเรือก็ได้ชี้แจงนะว่ากองทัพเรือไม่ได้มีการเสนอปิดอ่าวค่ะแต่เป็นการเสนอขอออกประกาศพื้นที่ความเสี่ยงสูงเพราะทหารกัมพูชาได้มีการใช้อาวุธต่อเป้าหมายที่ไม่เลือกฝ่ายเรือที่มีสัญชาติไทยเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวนะจึงมีความเสี่ยงที่จะถูกโจมตีจึงมีการเสนอประกาศพื้นที่ความเสี่ยงภัยสูงเพื่อจำกัดเฉพาะเรือที่มีสัญชาติไทยแต่หากเป็นเรือสัญชาติอื่นกองทัพเรือยังคงให้เข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวได้ตามปกติค่ะส่วนกรณีที่พบเรือบรรทุกสินค้าน้ำมันสัญชาติไทย2ลำอยู่ใกล้กับเกาะกงค่ะพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์นะได้กล่าวว่าพยายามแก้ปัญหาที่เรือไทยขนส่งน้ำมันเข้าไปส่งให้กับประเทศกัมพูชาโดยการเจรจาพูดคุยกับทางเจ้าของเรือในการขอความร่วมมือในการสนับสนุนยุทธปัจจัยเข้าไปในพื้นที่ซึ่งจะมีการประชุมหารือแก้ไขปัญหากันอีกครั้งค่ะและล่าสุดค่ะทางเพจ Army Military Force ค่ะได้โพสต์ข้อความระบุว่า3กองทัพภาคก็คือ1 2 3นะผนึกกำลังสู้สุดเดือดค่ะ ยิงปืนใหญ่โจมตีตำแหน่งทหารเขมรที่ชายแดนทหารไทยเดินหน้ายึดคืนพื้นที่ค่ะพร้อมระบุข้อความในคอมเมนต์ค่ะบอกว่าสำหรับคนที่ถามว่าภาค 3 มาช่วยด้วยเหรอนี่คือคำตอบกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 17 บ้านกระทิงดำค่ายสุรศักดิ์มนตรีจังหวัดลำปางสังกัดกองทัพภาคที่ 3 ค่ะนอกจากนี้ค่ะทางเพจ Army Military Force ยังได้โพสต์ข้อความถึงสถานการณ์แนวรบตราดด้วยว่าด่วนค่ะขณะนี้แนวรบตราดเดือดกำลังพลทหารเรือผนึกกำลังร่วมนาวิกโยธินและสอรฟ.ค่ะซันโวปืนใหญ่ปืนเรือรบหลวงจากทะเลโจมตีใส่ตำแหน่งทหารกัมพูชาดัง